โอเค นี่มิตซูบิชินะครับ เฮ้ยทำไมเปิดเร็วจังวะเดี๋ยวก่อน <laughs> ท่านผู้ชมยังไม่ทันเห็นนี่อายุอันนี้ใช้เวลาแค่ประมาณยี่สิบวิยังไม่ถึงมั้งเออเออเออโอเคสุดยอดมากรู้สึกเป็นไงมั่ง คนไม่ค่อยเปิดออกกันนะเนี่ย
ภูมิใจครับ
เราไล่เราเก่งจริงนะเนี่ยเราเอาไว้พวกนี้ไปให้บอกแม่นะเดี๋ยวผมจะส่งคลิปไปให้จะขึ้น YouTube นะ
ครับ
ก็ส่งไปให้แม่ดูนะโอเคนะแม่แม่จะได้ภูมิใจนะ จะบอกว่าเราทำได้ง่ายไม่ใช่เป็นเพราะว่ากุญแจกระจอกเป็นเพราะว่าเรามี นิดนึงเรามีความเป็นนะ ไอ้การเป็นช่างนี่มันมีผลไหมไอ้ช่างมีเนียมันมีผลต่อการกุญแจไหม
มันก็ทักษะความเป็นช่างไงครับ
นี่แหมมันใช่จริงที่คุย อยากจะนินทาลูกศิษย์คนหนึ่งมากแต่ไม่เอาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารู้ มีคนหนึ่งพูดอย่างนี้เลยแต่เปิดแม่งไม่ออกเลย
ครับ
จริง <laughs> สองวัน อ่ะโอเคตามนั้น
ครับผมครับ